ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ นักเรียนม ห้า ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มาในรูปแบบของภาพและเสียงนะคะ ก็มีการอัดบันทึกเป็นคลิปวิดีโอไว้นะคะ เพื่อบางทีในส่วนของในคาบนะคะ นักเรียนไม่ได้เข้านะคะ ก็สามารถมาเปิดดูย้อนหลังได้เนาะ เพราะนั้นวันนี้คุณครูขออนุญาตมาในรูปแบบนี้ละกันนะคะ ในส่วนของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ในวันนี้นะคะสำหรับรายวิชาแนะแนว เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของกิจกรรมในหัวข้อเรื่องมหาวิทยาลัยในอนาคตของฉันนะคะ สืบเนื่องจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ คุณครูได้ลองให้พวกเราเนี่ยฝึกวิเคราะห์ สวอต ตัวเองเนาะนะคะ ก็หลายๆคนก็มีการฝึกแล้วก็วิเคราะห์ สวอต ในส่วนของจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคในชีวิตของตนเองนะคะ ส่งคุณครูมาแล้วนะคะ ส่งมาบ้างแล้วเนาะ ทีนี้อ่าก็ได้รู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วเนาะ ทีนี้ย้อนกลับไปในส่วนของเทอมที่แล้วนะคะ พวกเราก็ได้ฝึกตั้งเป้าหมายชีวิตด้วยนะคะ ซึ่งคุณครูมองว่าหลายคนนะคะ เมื่อให้ฝึกในส่วนของการตั้งเป้าหมายชีวิต นักเรียนมีการวางแผนชีวิตหรือมองอนาคตของนักเรียนเนี่ย บางคนเนี่ยนะคะ มีการวางแผนชีวิตตัวเอง เวลาเขียนส่งคุณครูเนี่ยละเอียดมากนะคะ ทำให้สามารถมองเห็นถึงอนาคตที่นักเรียนอยากจะเป็นได้เลยนะคะ อย่างเช่นในส่วนของการตั้งเป้าหมายทางด้านการเรียนนะคะในอีก ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี อย่าง ห้า ปี อย่างเงี้ย นักเรียนหลายคนสามารถที่จะระบุได้เลยว่าตัวเองเนี่ยอยากจะไปเรียนที่ไหน บางคนนี่ระบุมหาวิทยาลัยชัดเจนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ทีนี้ในส่วนของ ตรงนั้นนะคะ ในส่วนของการตั้งเป้าหมายชีวิตก็แต่ก็แล้วแต่ แล้วก็ในในส่วนของการวิเคราะห์ สวอต ก็แล้วแต่เรามีข้อมูล เรารู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น เราวางแผนอนาคตเราแล้ว ทีนี้เราจะค่อยๆมาเจาะลึกในส่วนของในส่วนของข้อมูลนะคะ ที่เป็นข้อมูลที่เราสนใจ อย่างเช่นในส่วนของมหาวิทยาลัยนะคะอ่าซึ่งวันนี้ก็จะมีการให้ข้อมูลในส่วนของอย่างแรกนะคะ คุณครูจะดึงข้อมูลมหาวิทยาลัยนะคะ ที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลกของประเทศไทยนะคะ ณ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มาฝากพวกเราด้วย แล้วก็จะมีการพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของ มหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ จะยกเอาตัวอย่างคณะเด่นๆ หรือจุดเด่นของแต่ละมหาวิทยาลัยที่นักเรียนส่วนใหญ่สนใจนะคะ เอามาฝากพวกเราคร่าวๆ แล้วก็จะ อยากให้พวกเราเนาะได้ไป ต่อยอดในส่วนของการหาข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมของมหาวิทยาลัยที่นักเรียนสนใจนะคะ เจาะลึกลงไปเลย ใครสนใจมหาวิทยาลัยไหนหรืออยากจะเข้า หรือคิดไว้แล้วแหละว่าจบม หก เนี่ยนักเรียนจะเข้ามหาลัยนี้ ครูก็อยากให้พวกเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมของมหาลัยนั้นๆที่หนูสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่า ยังไงเนาะ เริ่มแรกเลยนะลูกนะอ่าเรามาดูข้อมูลนะคะของ แปด มหาวิทยาลัยไทยนะคะ ที่มีประสิทธิภาพที่สุดในในโลกนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ โดยคุณครูเนี่ย ได้นำข้อมูลนะคะมาจาก คิว เอส นะคะ World Uni- เอ่อ คิว เอส World University Ranking นะคะ ซึ่งเป็นสถาบันนะคะในการจัดอันดับมหาวิทยาลัยนะคะของโลกอ่านะคะ โดยอ่า คิว เอส เนี่ยก็ได้ ใช้นะคะ เรียกว่าเวลาเขาจัดอันดับมหาวิทยาลัยนะคะของโลกเนี่ย เขาจะมีกฎเกณฑ์ในการจัดอันดับนะคะ คัดเลือกมหาวิทยาลัยที่เอามารัน หนึ่ง สอง สาม สี่ โดยดูจาก หก หัวข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกเขาจะดูจาก ชื่อเสียงทางวิชาการของมหาวิทยาลัยนั้นๆนะคะ ข้อที่สอง เขาดูจากทัศนคติของผู้จ้างงานนะคะ กับมหาวิทยาลัยนั้นๆนะคะอ่าก็จะมีการส่งคนนะคะ ไปสัมภาษณ์ไปสอบถามได้ไปดึงไปเอาข้อมูลมานะคะ จากผู้จ้างงานหรือบริษัทต่างๆ ที่มีการจ้างนักเรียนหรือนักศึกษาบุคคลที่จบไปจากมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วโลกนะคะอ่า สาม อ่า ดูจากอัตราส่วนของจำนวนอาจารย์ผู้สอนนะคะ ต่อนักศึกษา สี่ นะคะ ก็จะดูจากการนำผลวิจัยนะคะ ไปใช้ในการอ้างอิงของงานวิจัยของคนนักศึกษาต่างๆ ที่กำลังทำวิทยานิพนธ์ก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้ก็จะดูในส่วนของการนำวิจัยไปใช้ด้วย ห้า นะคะ สัดส่วนของจำนวนอาจารย์ชาวต่างชาติ และ หก สัดส่วนของจำนวนนักศึกษาชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งจำนวนอาจารย์และนักศึกษาชาวต่างชาติเนี่ย เขาก็จะดูด้วย ถ้ามหาวิทยาลัยไหนที่มีอาจารย์และนักศึกษาชาวต่างชาติมากๆนะคะ นั่นแสดงว่าหรือบ่งบอกว่ามหาวิทยาลัยนั้นๆ ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็มีคุณภาพแล้วเอ่อ จึงทำให้ชาวต่างชาตินะคะ สนใจที่จะเข้ามาเรียนกับมหาวิทยาลัยนั้นๆ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ หก ข้อกฎเกณฑ์ในการจัดอันดับ นะคะ มหาวิทยาลัยจากสถาบัน คิว เอส นะคะ อ่ะ นักเรียนเห็นไหมคะลูก ลองมาดูในส่วนของอันดับทั้ง แปด อันดับของมหาวิทยาลัยไทยที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลกนะคะ ใน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ก่อนอื่นคุณครูต้องบอกก่อนว่าถ้านักเรียนไป search ดูนะคะในอินเทอร์เน็ตนักเรียนอาจจะเจอมหาวิทยาลัย บางทีอาจจะไม่ใช่จุฬาก็ได้ที่ขึ้นมาติดอันดับหนึ่งนะคะอ่าอ่าที่ที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าอะไร อย่างที่บอกเนาะว่าแต่ละสถาบันในการจัดอันดับบางทีเขามีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันนะคะอ่ามีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันบางบางเว็บไซต์หนูอาจจะไปเห็นว่าเฮ้ยมหิดลขึ้นมานำที่หนึ่งอ่านะคะอ่าก็อาจจะมีการสลับกันไปบ้างนะคะเพราะว่าบางมหิดลเนี่ยเขาก็อาจจะมีชื่อเสียงที่โดดเด่นทางด้านอ่าสมมุติทางด้านวิจัยนะคะก็จะขึ้นมาติดอันดับหนึ่งนะคะอย่างนี้เพราะนั้นตรงนี้เราก็ดูไปเป็นเว็บไซต์วิเคราะห์ไปตามสถานการณ์เนาะอ่ะอย่าง ที่แรกนะคะที่ติดที่หนึ่งแน่นอนนะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะอันดับของโลกของเขานะคะก็ติดอันดับสองร้อยแปดนะคะอันดับสองจะเป็นมหาวิทยาลัยนะคะมหิดลนะติดอันดับสองร้อยห้าสิบสองของโลกค่ะ มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับที่สามจะเป็นธรรมศาสตร์นะคะสี่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อันดับที่ห้านะคะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อันดับที่หกนะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นอันดับที่เจ็ดก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะอยู่ในสามพระจอมนะคะอันดับที่แปดมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะอ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของมหาวิทยาลัยนะคะแต่ละมหาวิทยาลัยในประเทศไทยของเราที่คุณครูจะยกตัวอย่างมาจะมีคณะไหนบ้างที่เด่นๆที่อ่าเป็นที่ต้องอ่าที่เรียกว่านักเรียนหลายๆคนก็ใฝ่ฝันอยากจะเข้าไปเรียนในสาขาคณะนี้ณมหาลัยต่างๆนะคะเรามาดูกันว่ามีมหาวิทยาลัยไหนบ้างซึ่งครูไม่ได้ครูไม่ได้รันลำดับตามอ่า เหมือนกับเมื่อสักครู่นะคะคุณครูดึงตัวอย่างมาเลยโดยเรามาดูมหาวิทยาลัยแรกที่ครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยก็จะตั้งอยู่ที่วิทยาเขตนะคะบางเขนนะคะแล้วก็จะมีที่วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมด้วยนะคะมหาวิทยาลัยนี้นะคะก็เป็นมหาวิทยาลัยที่มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็มีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะน่าเข้าไป เข้าไปเรียนเนาะแล้วก็จุดเด่นหรือคณะที่เด่นๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็จะมีในส่วนของเกษตรนะคะประมงสัตวแพทย์วรรณศาสตร์อุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์วิศวะรวมไปจนถึงเศรษฐศาสตร์และสิ่งแวดล้อมนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะเป็นข้อมูลเบื้องต้นเนาะ อ่าถัดมานะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะธรรมศาสตร์แน่นอนนะคะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่แห่งที่สองนะคะของประเทศไทย ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีเลยเขามีชื่อว่ามหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองนะคะ ก่อตั้งโดยนายปรีดีพนมยงค์นะคะ ตั้งอยู่ที่ท่าพระจันทร์นะคะ แล้วก็มีที่รังสิต อ่า ทีนี้แน่นอนธรรมศาสตร์ คณะที่โดดเด่นของเขานะคะ ที่มีชื่อเสียงก็จะเป็นในส่วนของนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ บริหารบัญชี สังคม แล้วก็ในส่วนของเศรษฐศาสตร์นะคะ อ่า นะคะ ใครที่สนใจหรือกำลังมองในส่วนของมหาวิทยาลัยนี้อยู่ ก็ลองสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมของมหาวิทยาลัยได้เลยนะคะ ถัดมานะลูกนะ จะเป็นมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ แน่นอนอันนี้ก็ติดอันดับหนึ่งในหลายๆเว็บไซต์เหมือนกันนะคะ มหิดลนะคะ เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีความโดดเด่นทางด้านการแพทย์วิทยาศาสตร์นะคะ แน่นอนคณะที่โดดเด่นของเขานะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับแพทย์นะคะ เกี่ยวกับวิทย์ ไม่ว่าจะเป็น กายภาพบำบัด เทคนิคการแพทย์ เภสัชนะคะ ทันตพยาบาลนะคะ สัตวแพทย์นะคะ หรือสาธารณสุขเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็มหาวิทยาลัยมหิดลนี่ก็ถ้าเกิดเรา อ่า พูดง่ายๆก็คือถ้าเราเคยได้ยินโรงพยาบาลรามาศิริราช อันนี้แน่นอนเป็นไปไม่ได้ที่ไม่ ไม่มีใครเคยได้ยินเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะได้ยินกันหมดนะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ ว่าเลย อืม ทีเดียว ทีนี้ที่ตั้งนะคะ ที่ตั้งของ มหาวิทยาลัยมหิดลจะอยู่ที่ศาลายานะคะ แล้วก็จะมีวิทยาเขตที่พญาไทรวมไปจนถึงบางกอกน้อยด้วยนะคะ เราก็สนใจวิทยาเขตไหนก็ลองศึกษาหรือเข้าไปดูข้อมูลได้นะคะ ว่าในแต่ละวิทยาเขตเขาเปิดรับแล้วเราไปเรียนเนี่ย ถ้าเราไปเรียนในสาขาเนี่ย เราจะต้องไปเรียนตรงไหนยังไงบ้างเนาะ นักเรียนก็ถ้าสนใจก็ไปเจาะลึกรายละเอียดดูเพิ่มเติมนะคะ ถัดมานะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ แน่นอน มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นมหาวิทยาลัยศิลปะแห่งแรกของประเทศไทย แล้วก็จะตั้งอยู่ที่วังท่าพระสนามจันทร์ที่นครปฐมนะคะ มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะดึงดูดนะคะ หรือ อ่า เขาเรียกว่าเป็นที่สนใจของ เด็กๆที่ มีใจรักในด้านศิลปะแขนงต่างๆนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างมีชื่อเสียงทางด้านศิลปะเนาะ ทางด้านในในส่วนของมหาวิทยาลัยศิลปากร อย่างเช่น คณะที่เด่นๆก็จะมีสถาปัตย์ดนตรี นาฏศิลป์นะคะ ด้านภาษาโบราณคดี หรือพูดง่ายๆทุกแขนงที่เกี่ยวข้องกับทางด้านศิลปะนะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากรนี่ค่อนข้างมีความโดดเด่นนะคะ ตรงนี้ อ่า ถัดมานะลูกนะตรงนี้เป็นมหาวิทยาลัยนะคะที่เราสามอ่าก็คือพูดง่ายๆใครที่สนใจเกี่ยวกับวิศวะนะคะจะนึกลืมไปไม่ได้เลยว่าต้องมีตรงนี้สามพระจอมนะคะสามพระจอมมีอะไรบ้างอันแรกก็จะเป็นพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะจะตั้งอยู่ที่บางซื่อลำดับที่สองพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะจะอยู่ที่เขตลาดกระบังเนาะแล้วก็สามก็คือพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะอยู่ที่บางมดเนาะใครที่สนใจหรืออยากที่จะเข้าในส่วนของคณะวิศวะนะคะแน่นอนนักเรียนจะต้องมีสามพระจอมนี่หนึ่งในใจแน่นอนนะคะมีเขาจะโดดเด่นในด้านของวิศวะวิทยาศาสตร์แล้วก็อุตสาหกรรมรวมไปจนถึงเทคโนโลยีนะคะใครที่สนใจหรืออยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนักเรียนก็สามารถเข้าไปเซิร์ชดูข้อมูลของทั้งสามพระจอมหรือแต่ละมหาวิทยาลัยดูได้เลยเนาะอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆอ่ากลับมาใกล้บ้านเรานะคะกลับมาใกล้บ้านเราก็จะเป็นมหาวิทยาลัยนะคะบูรพานะคะก็คือจะตั้งอยู่ที่ชลบุรีแน่นอนนะคะทุกคนนะคะส่วนใหญ่ก็น่าจะเคยผ่านไปบ้างเนื่องจากว่าบางคนเนี่ยเราจะผ่านกันตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะส่วนใหญ่เราไปเล่นน้ำบางแสนนักเรียนก็จะผ่านในส่วนของหน้ามอบูรพานะคะซึ่งมอบูรพาก็จะมีความโดดเด่นนะคะเวลาเราไปเรียนนะคะเราก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่เห็นบรรยากาศเห็นทะเลด้วยนะคะเป็นไฮไลท์เลยเป็นไฮไลท์ของมหาวิทยาลัยบูรพาเลยทีเดียวนะคะอ่าคณะที่โดดเด่นนะคะก็จะมีโลจิสติกส์อัญมณีวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะคะใครสนใจหรืออยากจะเรียนในส่วนของสาขาและคณะอื่นๆนะคะก็น่าเรียนทั้งหมดนะแล้วก็ด้วยความที่อยู่ใกล้บ้านเราเนาะใครสนใจก็ลองเข้าไปสืบค้นข้อมูลสาขาคณะต่างๆของเขาได้เลยนะคะอ่าแน่นอนนะคะถัดมานะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเป็นมหาวิทยาลัยแล้วก็เป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของประเทศไทยนะคะเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความโดดเด่นในเรียกว่าทุกๆด้านเลยนะคะแต่ที่มีความโดดเด่นมากๆก็จะเป็นเน้นในเรื่องของแพทย์แล้วก็นิติศาสตร์นะคะบัญชีครุศาสตร์นะคะอ่าถามว่าคณะอื่นๆโดดเด่นไหมโดดเด่นแทบทุกคณะนะคะแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยในฝันของเด็กๆหลายๆคนที่อยากจะเข้านะคะอ่าอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยนะคะมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ มหาวิทยาลัยนี้นะคะตั้งอยู่ที่เขตวัฒนานะคะ วิทยาเขต ที่เขตวัฒนาที่กรุงเทพนะลูกนะ แล้วก็จะมีวิทยาเขตอยู่ที่องครักษ์นะคะ จังหวัดนครนายกใกล้ๆบ้านเรานะคะ มหาวิทยาลัยนี้จะมีความโดดเด่นทางด้านการผลิตครูนะคะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี้ยเขามีที่มาจากโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงนะคะ เพราะนั้นแน่นอนคณะที่โดดเด่นก็จะต้องเป็นศึกษาศาสตร์นะคะ มนุษยศาสตร์ ศิลปกรรมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ รวมไปจนถึงพละศึกษานะคะ อันนี้ก็ใครที่สนใจอยากจะเรียนครูนะคะ ก็ลองดูมหาวิทยาลัยนี้ แล้วลองเข้าไปดูข้อมูลพื้นฐานในเชิงในเบื้องต้น หรืออาจจะเข้าไปดูเชิงลึก นักเรียนก็ลองเข้าไปดูเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจของเรา หรือบางคนพอเข้าไปดูคณะแล้ว ตอนนี้นะคะ ระเบียบการต้องบอกไว้เลยว่าระเบียบการของรอบนะคะ รอบพอร์ตนะคะ ในระบบ ที แคส เนี่ยของแต่ละมหาวิทยาลัยเริ่มออกมาแล้วนะคะ คู่มือระเบียบการต่างๆ ถ้านักเรียนรู้แล้วว่าเราอยากจะเข้ามหาลัยนี้ อยากจะเข้าคณะนี้ เราสามารถเข้าไป search ดูระเบียบการแล้วอ่านได้เลยว่าในระเบียบการนั้น ในรอบพอร์ตเนี่ย เราเขาต้องการคุณสมบัติแบบไหน แล้วตอนนี้เราอยู่มห้าเรามีคุณสมบัติแบบนั้นหรือไม่นะคะ เพราะนั้นนักเรียนสามารถเข้าไปอ่านระเบียบการก่อนได้เพื่อเตรียมความพร้อมของเราในการที่จะต่อยอดนะคะ หลังจากขึ้นมหกไปเราก็จะได้มีเรียกได้ว่าผลงานนะคะ หรือคุณสมบัติที่ตรงกับความต้องการของมหาลัยที่เขาจะรับเราเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างจุดเด่นต่างๆของมหาวิทยาลัยในประเทศไทยคร่าวๆ เพราะว่าเนื่องจากประเทศเราก็มีมหาวิทยาลัย ค่อนข้างเยอะเนาะ อันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างมาให้พวกเรา ทีนี้ หน้าที่ของพวกเรานะคะ ที่อยากจะฝากเพิ่มเติมนะคะ ก็คือนะคะ อยากจะให้พวกเรานะคะ ไปต่อยอดในส่วนของมหาวิทยาลัยที่เราสนใจนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไปเลือกมหาวิทยาลัย เลือกดูข้อมูลของมหาวิทยาลัยที่ตนเองเนี่ยสนใจนะคะ มาหนึ่งมหาลัยนะคะ แล้วหาข้อมูลพื้นฐานของเขาเบื้องต้นอย่างน้อยนะคะ สิบ ข้อตรงนี้ คุณครูมีใบกิจกรรมนะคะ ในหัวข้อเรื่องมหาวิทยาลัยในอนาคตของฉันนะคะ ให้กับพวกเรานะคะ เดี๋ยวจะไปแนบในคลาสรูมให้นะคะ แล้วก็ เพิ่มเติมในส่วนของคำชี้แจงอีกนิดนึงนะลูกนะ เมื่อนักเรียนได้ไปสืบค้นข้อมูลตามหัวข้อในใบกิจกรรมที่คุณครูให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ ทีนี้เวลานักเรียนจะนำเสนอคุณครูในคลาสรูม นักเรียนสามารถนำเสนอเนี่ยได้หลายแบบ เช่น อย่างแรกอย่างที่บอกไปก็คือ หนูสามารถทำลงไปในใบงานนะคะ ใบกิจกรรมเรื่องมหาวิทยาลัยในอนาคตของฉันได้เลยนะคะอ่า หรือจะทำเป็น mind map หรือจะนำเสนอในรูปแบบอื่นๆได้หมดเลยนะคะ หนึ่งชิ้นงานให้ทำออกมา หนึ่งชิ้นงาน เสร็จแล้วก็แนบในคลาสรูมให้คุณครูนะคะ ในหัวข้อ มหาวิทยาลัยในอนาคตของฉันนะคะ โอเคเนาะ ทีนี้วันนี้คุณครูฝากเท่านี้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของงานวิเคราะห์สวอตตนเอง ใครที่ยังไม่เสร็จก็พยายามแบ่งเวลาแล้ว แล้วลองดูนะลูกนะ เพราะว่าสิ่งข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้ก็จำเป็นกับพวกเราในการที่จะต้องสืบค้นนะคะ เพื่ออนาคตของพวกเรา เพราะนั้นตรงนี้คุณครูฝากไว้นะคะ อ่า แล้ว นะคะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราพบกันคาบหน้านะลูกนะ สำหรับคาบนี้เดี๋ยวคุณครูจะไป แนบนะคะงานในคลาสรูมให้กับพวกเรานะคะ ก็จะมีระยะเวลาประมาณให้เราเนาะหนึ่งอาทิตย์เนาะ ส่วนใครที่ยังไม่ทำสวอตอย่าลืมนะลูกนะ ย้อนกลับไปเคลียร์ให้เป็นปัจจุบันนะคะ โอเคเนาะ แล้วเดี๋ยวพบกันนะคะคาบหน้านะลูกนะ สวัสดีค่ะ